สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ 130,000 กิโลเมตรนะครับ กับโค้ดปัญหา P0303 Cylinder 3 Misfire Detect นะครับ อาการที่เสียเมื่อรถหมดระยะรับประกันนะครับ ในรถยนต์ Toyota Altis ครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ คันนี้ใช้งานมา 136,351 กิโลเมตรครับ แน่นอนครับหมดระยะการรับประกันครับ อาการออกเลยนะครับ ก็คือมีอาการเครื่องสั่น เดินไม่ครบสูบนะครับ แล้วเราเจอโค้ดอยู่ 1 โค้ดครับ P0303 Cylinder 3 Misfire Detect นะครับ ปัญหาเกิดที่สูบ 3 ครับ
สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับ Toyota Altis นะครับ เป็นโฉมปี 14 นะครับ เครื่องยนต์ 1.8 มีปัญหาคืออาการเครื่องยนต์สั่นเดินไม่ครบสูบครับ รวมทั้งสิ่งที่เจอเลยก็คือไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ แต่คันนี้พิเศษครับ ไม่ใช่มีแค่ไฟเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับ มีไฟระบบ VSC ด้วยคือไฟลื่นไถลนะครับ ตกโชว์ติดขึ้นมาบนหน้าจอด้วยพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็กำลังเครื่องยนต์นะครับ ตกอย่างชัดเจนครับ แบบนี้นะครับ กินน้ำมันเชื้อเพลิงแน่นอนครับสำหรับอาการเครื่องสั่นเดินไม่ครบสูบนะครับใน Toyota Altis โฉมปี 2014 ครับ
เราพบอาการเครื่องยนต์สั่นเดินไม่ครบสูบนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือมีไฟเครื่องยนต์โชว์บนหน้าจอครับ แบบนี้เลยนะฮะ เราเข้าไปเช็คโค้ดแล้วก็สแกนนะครับ ข้อมูลพบว่าเกิดโค้ดปัญหารหัสปัญหา P0303 ครับ หมายความว่าสูบ 3 นะครับของรถยนต์คันนี้เนี่ยนะครับ เกิดความผิดปกติครับ คือไม่เกิดการจุดระเบิดหรือพลาดการจุดระเบิดนั่นเองครับ นี่นะฮะเราตรวจสอบความสั่นสะเทือนนะครับ หรือแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ ปรากฏว่าเอาขวดน้ำวางตั้งบนเครื่องนะฮะสั่นนะครับ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะฮะรู้สึกได้ถึงภายในรถเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับในส่วนของท่อไอเสียครับ เรามาฟังเสียงของปลายท่อไอเสียกันครับ
ดูย้าย
ปรากฏว่าเสียงของปลายท่อไอเสียนะครับ เราสังเกตได้เลยว่ามันดังไม่เป็นจังหวะนะครับ มีบางจังหวะที่สะดุดนะครับ อย่างชัดเจนครับ เรามาดูโค้ดกันอีกครั้งนะครับ P0303 Cylinder 3 Misfire Detect นะครับ ECU ตรวจพบความผิดปกติของสูบที่ 3 ครับ ก็คือการพลาดการจุดระเบิดครับ ซึ่งปัญหามักจะเกิดได้จาก 2 สาเหตุหลักๆเลยก็คือระบบจุดระเบิดและระบบฉีดเชื้อเพลิงครับ เราทำการทดสอบโดยการ misfire นะครับทีละสูบนะครับ เราพบว่าปัญหาเกิดขึ้นนะครับที่สูบ 3 นะครับ ตามที่ ECU แจ้งผลมาจริงๆนะครับ เราทำการทดสอบโดยการสลับคอยนะครับ เพื่อตรวจสอบดูว่ามีปัญหาที่ชุดคอยหรือเปล่าครับ ก็สรุปได้เลยครับว่ารถคันนี้ไม่ได้มีปัญหาที่ระบบจุดระเบิดนะครับ ระบบจุดระเบิดสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ครับ เพียงแต่ระบบที่มีปัญหาก็คือระบบหัวฉีดครับ เราจะทำการทดสอบและตรวจสอบหัวฉีดกันอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อความมั่นใจครับว่าปัญหาของคันนี้นะครับเกิดขึ้นจากระบบหัวฉีดจริงๆนะครับ โดยธรรมชาติแล้วเครื่องยนต์ถ้าเดินไม่สมบูรณ์นะครับ 3 องค์ประกอบหลักเลยก็คือระบบไฟ ระบบน้ำมัน ก็ระบบอากาศนะครับ จะต้องทำงานได้อย่างสมบูรณ์ครับ ถ้าสมมุติระบบใดระบบหนึ่งนะครับ มีความผิดปกติก็จะทำให้การทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ผิดปกติไปได้เช่นกันครับ อาการแบบนี้นะครับ รถยนต์ที่ผ่านระยะการใช้งานนะครับ มักจะเกิดปัญหาที่ระบบจุดระเบิดและระบบฉีดเชื้อเพลิงเป็นหลักครับ และนี่นะครับก็คือตัวหัวฉีดนะครับที่เป็นโจทย์ของเราในวันนี้นะครับ ที่เราจะทำการถอดออกมาเปลี่ยนนะครับ เราจะใช้วิธีการเปลี่ยนทั้งเซตเลยนะครับ ทั้ง 4 ตัวเลยเพื่อความมั่นใจครับ นี่นะฮะสภาพของหัวฉีดนะครับที่เราถอดออกมาก็ปรากฏว่ามีรอยมีคราบนะครับ ความผิดปกติที่บริเวณหัวฉีดอย่างชัดเจนครับ ตัวกรองนะฮะก็คือเกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็ตัวแหวนล็อกต่างๆ ก็มีปัญหานะครับ นี่คือหัวฉีดชุดใหม่ที่เราจะทำการเปลี่ยนสลับเข้าไปนะครับ แทนที่หัวฉีดชุดเดิมครับ โดย เป็นหัวฉีดตรงรุ่นนะครับ ก่อนใส่หัวฉีดใหม่เข้าไปนะครับ เราทำการไล่ระบบน้ำมันก่อนนะครับ โดยการไล่สิ่งสกปรกที่ตกค้างนะครับ อยู่ภายในตัวรางหัวฉีดก่อนครับ หลังจากนั้นเราทำการประกอบหัวฉีดนะครับ กลับเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมครับ โดยทำการตรวจสอบชุด O-ring นะครับ ว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ
ประกันทั้งปีวิ่งไปก่อนเลยปีนึงนะ
สำหรับคันนี้นะครับ เราเปลี่ยนชุด O-ring ทั้งตัวบนและตัวล่างเรียบร้อยเลยนะครับ
มีอะไรแวะเข้ามาดูได้เสาร์อาทิตย์เปิดนะเปิดทุกวัน ครับ
สำหรับการเปลี่ยนหัวฉีดเซตนี้นะครับ เราทำการติดตั้งกลับเข้าไปครับ หลังจากที่เครื่องยนต์ทำงานได้ดีแล้วนะครับ เราทำการเติมน้ำยาทำความสะอาดระบบหัวฉีดเข้าไปครับ เพื่อช่วยนะครับทำความสะอาดในระบบเชื้อเพลิงนะครับ และนี่นะฮะเสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเราจะเอาออกไปนะครับขับทดสอบกันครับ คันนี้นะครับ โอเค กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับ และใน EP ต่อไปนะครับ เราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับ เพราะฉะนั้นทุกปัญหาทุกเคสนะครับ สามารถติดต่อปรึกษาพวกเราได้เลยครับ